สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปั๊มคนดูไลฟ์สดนะคะ ผ่านเว็บไซต์ KMM-TH นะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะคะ เค เอ็ม เอ็ม ค่ะ ที เอช นะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าเว็บไซต์นะคะ จะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะ เพิ่มผู้ติดตามนะคะ และมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ใครที่ไม่มีสมาชิกค่ะ มาสมัครสมาชิกที่ด้านบนก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ และกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะ จะเป็นชื่อเข้าใช้งานค่ะ อีเมลค่ะ ชื่อจริงนามสกุลนะคะ เบอร์โทรค่ะ รหัสผ่านค่ะ ยืนยันรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมที่จะต้องติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะ และกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็น Gmail นะคะ หรือลงทะเบียนเข้า Gmail ก็เลือกที่ด้านล่างได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะย้อนกลับนะคะ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ และตรงนี้นะคะจะเป็นหมวดหมู่นะคะ เราต้องเลือกที่หมวดหมู่ก่อนนะคะ เราจะเป็นหมวดหมู่ของ TikTok นะคะ แล้วก็หาไปที่เป็นรูปของ TikTok นะคะ เราจะเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะคะ เป็นนี่นะคะ เอส หนึ่ง นะคะ บริการค่ะของเราจะเลือกเป็นอันแรกเลยนะคะ เพิ่มคนดูไลฟ์สดนะคะ สี่แปดแปดสี่ นะคะ ตรงนี้เป็นรายละเอียดค่ะ อ่านตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะ ของเรานะคะ เราจะทำการปั๊มคนดูไลฟ์สด นี่นะคะ ช่องนี้นะคะ เราก็ทำการคัดลอกค่ะ แนะนำมาวางที่ช่องลิงก์ค่ะ ปริมาณค่ะ เราจะปั๊มอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ ค่าบริการเพียงสิบบาทนะคะ เรากดทำการสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ ก็มีแจ้งรายละเอียดนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะ ทางแถบซ้ายมือนะคะ จะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมด ห้า ช่องทางนะคะ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ แล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะ ทุกธนาคารนะคะ แล้วเราก็นำสลิปนะคะ มาวางที่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดยืนยันนะคะ เงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet ค่ะ แล้วก็จะเป็นชิวเพย์ค่ะ แล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะคะ ทางแถบซ้ายมือเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดบริการนะคะ แล้วก็เป็นลิงก์ค่ะ วันที่แล้วก็เวลาค่ะ สถานะคือรอดำเนินการนะคะ ตรงนี้นะคะ เลขออเดอร์นะคะ ไว้ใช้เวลาที่จำนวนยอดไลค์นะคะ หรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะ ไม่ขึ้นนะคะ ก็นำรหัสตัวนี้นะคะ ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะ เลือกทางแถบซ้ายมือนี้นะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะ คือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ให้เรานำคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปส่งให้เพื่อนนะคะ หากมีการสมัครนะคะ แล้วก็มีการเติมยอดนะคะ เราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนำนะคะ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะ ให้เลือกทางซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ตัวช่วยเหลือนะคะ ตรงนี้นะคะ ไว้แจ้งปัญหานะคะ กับแอดมินได้เลยนะคะ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะ ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ก็เลือกได้เลย แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นรหัสนะคะ เป็นรหัสออเดอร์นะคะ ก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลย แล้วก็เป็นหัวข้อนะคะ ที่พบปัญหานะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะ ตรงนี้นะคะ สามารถแนบรูปได้เลยนะคะ แล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ สามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ ที่คืนยอด แล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นช่องทาง LINE นะคะ สามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ จะติดต่อผ่าน LINE แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ หรือจะเป็นตัวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำนะคะ นี่นะคะ เป็นคำแนะนำของบริการนะคะ สามารถตรงอ่านตรงนี้ก่อนได้นะคะ ก่อนใช้งานนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำของเว็บไซต์นะคะ นี่นะคะ อ่านตรงนี้ได้นะคะ หรือจะกดคลิกติดต่อแอดมินค่ะ ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ ไอ จี นะคะ นี่นะคะ ตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ นี่นะคะ คนดูก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เจ็ดสิบหก แล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ